สวัสดีครับ มาพบกับผมนะกับ PainSein นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาเล่น Annie ครับในโหมดเนื้อเรื่องของ Path of Champions อีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งด่านเนี้ยจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อคุณเราเนี่ยซื้อ Annie มาหรือมี Annie นะครับผมแล้วก็ ผมจำไม่ได้ว่าถ้าจะมันต้องมีเป็นระดับ1ดาวก่อนแล้วซึ่งมันใช้10เศษส้มนะครับหรือว่า Annie มีอยู่10เศษแล้วนะผมก็จะให้ปลดล็อกด่านนี้ทันทีนะครับผมก็โอเคเรามาคร่าวๆกันดีกว่าฉะนั้นด่านเนี้ยสิ่งที่เรามีเมื่อเรามีระดับ1ดาวแล้วเราจะใส่ได้แค่1 Common Relic นะครับผมฉะนั้นผมจะใส่ Relic Common สำหรับลองเล่นด่านนี้คร่าวๆคือ Armor Shell นะเพื่อให้ Annie เนี่ยบวกเลือดอีก1แล้วก็มีความทนทานเพิ่มนะครับผมแล้วก็มาดูที่พลังของ Annie กันดีกว่านะครับผมถ้าในตอนที่เราปลดด่านนี้ครั้งแรกใช่ไหม Annie เราเป็นระดับ1ดาวนะครับผมฉะนั้นไพโรมาเนียของเราเนี่ยเวทและ skill ของเราเนี่ยจะเพิ่ม1หน่วยนะครับผมส่วนถ้าเป็น2ดาวกับ3ดาวก็จะขึ้นตามหน้าจอของผมนะผมจะขอ skip ไปนะครับในตอนนี้นะก็ถือว่าสรุปไปเลยแล้วกันนะเราไปลองกันที่ด่านผจญภัยของ Annie กันดีกว่านะผมว่าเป็นยังไงนะผมก็โอเค ในการที่จะเข้าด่านของเนื้อเรื่องของ Annie เนี่ยมันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะแบบชัดเจนนะให้เรามากดที่อันนี้นะครับรูปหนังสือ เหนือรูปแชมเปี้ยนบนนี้นะครับตรงนี้นะขึ้นมาปั๊บ ทีนี้มันจะขึ้นว่าแชมเปญของ Annie นะผมอยู่2อันเห็นป่ะระดับครึ่งดาวแล้วก็ระดับ2ดาวนะครับระดับ2ดาวจะปลดเมื่อ Annie ระดับ2ดาวขึ้นไปนะครับผมก็อันนี้ เราก็ไปเลยนะครับด่านแรกนะครับผมด่านแรกเราจะเจอกับใครนะครับเสียงกระซิบในเปลวเพลิงก็ผมจำชื่อภาษาอังกฤษมาไม่ได้นะเพราะว่าด่านนี้หลายคนบอกว่าให้เล่นเป็น ภาษาไทยนะเพราะว่าหลายๆคนอยากให้แบบอ่านเนื้อเรื่องไปด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ รางวัลในครั้งแรกถ้าผมจำไม่ผิดมันไม่มีนะเพราะว่าเอ้ยมันจะมีแค่ได้ EXP เฉยๆ แล้วก็จำไม่ได้ว่าได้อะไรนะครับ แต่ว่าไม่ได้ relic แน่นอน relic จะได้เมื่อเราปลดด่าน2ดาวขึ้นไปนะครับผมด่านครั้งที่2ถึงจะได้ relic นะก็โอเคไปกันเลยดีกว่านะครับในการเล่นครั้งที่1นะครับผม การช่วยของ Annie ผมจะลองแบบใส่เสียงไปด้วยนะแต่ว่าเสียงอาจจะเป็นเสียงผู้ชายนะคงไม่ได้ว่าอะไรกันนะผมก็จะเป็นด่านของน็อกซัสนะครับผมแล้วก็เจอกับเปลวไฟนะ ก็อย่างแรกไปดูที่พลังแรกของเรานะครับผมว่าเราจะได้อะไรก็อาจจะแบบเอา basic มา ก็ ขอ reroll แล้วกันนะคือแบบภาษาไทยตัวหนังสือมันเล็กจังนะ โอ้โหแบบคนอายุมากอย่างผมนี่มองยากมากเลยจริงๆก็อันนี้ขอเลือกเป็น Hold them off แล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะสามารถเล่นได้บุกได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็มาเจอตัวแรกนะทิปแบร์นะครับผมน้องหมีของ Annie นะครับผม เจ้าอยู่ที่สถาบันแห่งนี้มา3ชั่วคืนแล้วนะ Annie บางทีอาจจะถึงเวลาแล้วที่เจ้าแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเจ้าทำอะไรได้บ้างว่าไหม ถ้าเป็นเจ้าจะพูดว่ายังไงได้เวลาสนุกแล้วสิ <laughs> โอเคครับผมไปกันเลยดีกว่ากับด่านแรกนะครับของ Annie นะครับผมก็เจอกับน้องหมีนะครับซึ่งในด่านเนี้ยก็จะเป็นด่าน 0.5 ดาวสำหรับคนที่แบบเพิ่งได้ Annie มาใหม่ๆซิงๆเลยนะบอทจะไม่มี mana เริ่มต้นนะครับทุกด่านยกเว้นด่านสุดท้ายนะครับก็เห็นปะจะไม่มี mana เริ่มต้นเลยแล้วก็มือไหนมือนั้นเราก็จะเล่นไปเลยนะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยเปิดขาบุกได้โกงมากๆโอเคฮ่าฮ่าใช่แล้วทิปแบร์ได้เวลาสนุกแล้ว น้องหมีไม่พูดอะไรต่อเลยนะคือแบบเพราะว่าเรามันคุยกันก่อนนะคือด่านนี้จะเป็นด่านที่มันแทบจะพูดคุยกันตลอดเวลานะครับก็เราก็จะลง Annie ไป
Let's go make some friends, Tibbers.
โอเคครับแล้วก็ลง Legion Saboteur ครับผมในจังหวะนี้แล้วก็แน่นอนนะครับผ่านครับผม
No one's the wiser.
ซึ่งทำให้บอทเนี่ยได้สตาร์ท1 mana แล้วได้ตีนะครับผมคืออันนี้ขาบุกของเราน่าจะ
Oh,
ชัดเจนแล้วแหละว่าเราน่าจะชนะแล้วก็คือตีเลยครับผมจังหวะนี้
play.
คือถ้าบอทไม่ลงอะไรมานะเอ้ยถ้าบอทลงอะไรมาคือเราชนะเลยนะครับภาวนาให้บอทลงสักตัวลงมานะผมจะดีใจมากจริงๆ และบอทไม่ลงนะครับ <laughs> คือถ้าบอทลงอะไรมาเราจะได้ใช้ Dead Hand นะครับยิงแล้วเพื่อจบเกมนะซึ่งบอทไม่ยอมลงอะไรมาผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะก็โอเคเอาใหม่คือแบบเศร้ามากนะจริงๆคือไม่คิดว่าบอทจะมือตายขนาดนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะปิดฉากแล้วสำหรับครั้งนี้นะครับก็บุกไปเลย
No.
เอา
Oh, I'm
โอเคครับผมปิดฉากนะครับในการบุกครั้งนี้ไปเลยนะครับผม
play.
Annie ไม่ได้ level up นะครับเพราะว่า โดนสังหารไปเรียบร้อยนะครับเราก็จะปล่อยไปเพราะว่า เป็นเรื่องปกติสำหรับ บอทนะแต่เราก็ชนะอยู่ดีนะครับโอเคก็จะจบด่านแรกไปก็จะไม่มีการพูดคุยอะไรนะเพราะว่ามันถือว่ามันจะคุยแค่นี้แล้วก็จบนะครับผม นอกจากกดสติกเกอร์เฮฮาเฮฮามาสักเล็กน้อยนะ โอเคครับผมจบในด่านที่1ไปแล้วจะเห็นว่ามันง่ายมากๆนะเหมาะสำหรับแบบว่าเฮ้ยมาลองตัวเฮ้ยเพิ่งกดมาเนี่ย อันนี้เป็นอีกหนึ่งที่แนะนำในการเล่นสู้มันกว่าทีโม่นะเพราะว่า มันเป็นในเรื่องของตัวนั้นๆนะครับ โอเคผมเลือกเหนียวดรอยนะเพราะว่าเรามีการเสกกลุยทุก turn อยู่แล้วใช่ไหมไปแล้วก็ partner champion ของเราแม่ยังมีแจก partner เหมือนกันนะครับ ผมขอเลือกตัวโกงๆอย่าง โซอี้นะครับผมมาไว้ในทีมนะเพราะว่าขี้โกงนะครับผมในการเล่นนะก็โอเค เราจะบอกด่านข้างบนนะด่านข้างบนจะเจอ Blade Square นะครับผมแล้วก็ถ้ามาข้างล่างเนี่ยจะเจอซิมแทน อาซินคลาสนะซึ่งทั้ง2อันเนี่ยมีบทพูดของมันเองนะซึ่งผมจะไปข้างบนนะครับผมเพราะว่าเราจะไปได้ champion item chest นะเห็นปะ ปั๊บ นี่ว่าไงฉันชอบเพื่อนตัวน้อยของเธอจังเลยมันคือตัวอะไรเหรอ อ๋อเจ้านี่คือบาซิลิสพวกมาเนี่ยไม่ได้มาจากแถวนี้นะ โอ้บาซิลิสมันตัวใหญ่เกือบเท่านายเลยนะทิมเบอร์ ชุดนั้นมันเธอมาจาก Conservatory ใช่ไหม ถอยไปให้พ้นเลย แล้วก็ได้เวลาสู้กันแล้วนะครับแผ่นดินช่างกว้างใหญ่จริงๆว่ากันไหม Annie มีที่มากมายให้ท่องไปอย่างในป่าแห่งนั้นบางทีเราจะได้เจอเพื่อนใหม่ที่แห่งนั้นก็ได้ โอเคผมขอปรับ skin ของ โซอี้สักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวนะทำไมมันดูแบบ คือรู้สึกอันนี้มันดูเยอะขึ้นกว่าเดิมยังไงก็ไม่รู้แฮะ ช่างมันคือแค่สงสัยว่าในภาษาไทยมันดูแบบเยอะกว่าภาษาอังกฤษเล็กน้อยนะ เพราะว่าผมแบบ เจอนี่เป็นครั้งแรกก็ที่เล่น LOR ในโหมดภาษาไทยนะ ตอนนี้โหลดมาไม่เคยเล่นภาษาไทยเลย <laughs> โอเค ก็ มืออย่างนี้ก็คือช่างมันนะ ผมจะด่านนี้เราจะตีต่างว่าเปลี่ยนมือไปก็เท่านั้น เพราะเราไม่มีการันตีแชมเปี้ยนนะ ไม่ต้องกลัวเลยพี่ชายแค่ไฟเอง ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย นี่เหมือนรังแกบอทนะ แบบเบสสแควร์ก็จะร้องแล้ว <laughs> โอเคครับผม มือแรกก็ตามที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับ เราก็จะลง ครั้งนี้อาจจะต้องลงโซอี้ไปก่อนนะ
I bear a message from...
ครับผม เพราะ ว่า
Oh, hey, what's that?
เป็นการช่วย ปั๊มเลเวลให้กับ
Let's go make some friends, Tibbers.
Annie ด้วยนะครับ แล้วก็ผ่านไป ผิดปั๊มเลเวลให้กับโซอี้นะครับ โอเค จังหวะนี้คือขาบุกเราต้องเริ่มได้ดีขึ้น แล้วก็ยังไม่มีตัวอะไรโผล่มาใช่ไหม ฉะนั้นเราจะตีแบบโง่ๆไปก่อน1ทีนะครับ เพราะว่า damage ก็ไม่สามารถจบเกมได้ในตานี้อยู่ดีนะ เพราะว่าเรามีแค่5 damage นะครับผม ปึ้งปึ้ง งงๆนะครับผมแม่สกูป super cool star shard ได้มาแล้ว แล้วบอทยังไม่ทำอะไรนะ เราก็จะขอลงอันนี้นะครับผม และเก็บกลุยลงไปนะครับ เพื่อให้เราได้ Moon Silver โอ้ อันนี้น่าสนใจแล้วจริง คือแบบ
Stomper playing catch with Zoe.
มันทำให้ deck เรานี่เริ่มแบบ
I'm a serious artist now.
smooth มากขึ้น เพราะคนนี้มี ramp mana แน่แต่ปกติด่านนี้สำหรับผู้เริ่มต้นจะไม่มีนะครับผม เพราะว่าเลเวลแอนนี่
To serve the greater good.
น้อยอยู่อย่าง แน่นอนผมมั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ เราก็จะใช้ Dead Hand เปิดเลยนะครับผม ในอันนี้นะ เพราะว่า จะได้เร่งความเร็วในการปิดเกมนะ ซึ่ง Dead Hand ก็คือมีหน้าที่อย่างนี้จริงในช่วงต้นเกมนะ แบบ ยิงเปิดให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ แล้วก็ ลงคนนี้ลงไปแล้วก็ผ่านนะผมบางคนเฮ้ยมันได้แยกร่างแล้ว เราไม่รีบลง เพราะว่าผมต้องการแค่จะเอาความสามารถมายิงเพื่อให้จบเกมในตาหน้านะครับ โอเค ก็จบแล้วนะผมสำหรับผมในตานี้นะครับ ก็ Blade Square จะไม่ร้องอะไรนะ เพราะว่าโดนไฟระเบิดจนตายนะครับผม โอ้โห อื้อหือ รุนแรงยิ่งนัก เรียบร้อย ยังไม่ทันโดนตีเลย ตายซะแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าเห็นว่าเลือดบอทเนี่ย turn แรกเนี่ยบอทมาเป็น0นะครับ ฉะนั้นเราสู้ง่ายมากๆ เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะ จริงๆคือแบบ บอทไม่มีอะไรมาสู้เราเลยดีกว่านะครับ แบบนั้นนะครับ <laughs> จริงคือแบบไม่เหลืออะไรที่จะสู้เราได้เลยในการที่จะเปิดขาบุกลงมานะครับ ก็เอาไว้สำหรับลอง deck ที่ดี แบบเฮ้ย deck Annie มันมีอะไรบ้างนะ ประมาณนั้นนะครับ ขอเลือกนี้เลยครับ Ravenous Flock นะครับ เพราะว่า deck เราเป็น deck ที่มีการยิงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไปหีบของแชมเปี้ยนนะครับ Annie ได้ตีก่อนเพื่ออะไรครับ สุ่มใหม่สิครับผมแบบนี้ Crystal Cariel ครับ หยิบอันนี้เลยเพราะเราได้เพิ่ม mana นะครับผม ก็อันนี้จะเป็น Rekindle ระหว่างข้างล่างเลยเจอ Lord Broman นะครับผม กับข้างบนเราเจอ The Prefect ผมจะไปสู้กับข้างบนนะครับ เพราะว่าผมชอบในเรื่องของคนนี้มากกว่านะครับผม ฉันเห็นแล้ว Annie เธอจะเอาไปฟ้องไหม ไม่ Annie ฉันชอบสิ ในสิ่งที่ฉันเห็นนะ เธออยากจะโชว์เพื่อนของเธอให้ฉันเห็นหน่อยได้ไหม ทิมเบอร์ใช่ไหมน่ะ น่ะ สนุกใช่ไหมล่ะ Annie แต่ตอนนี้ได้เวลากลับแล้ว ก่อนที่ไม่ใครสังเกตเห็น โอ้โห แบบ คือมันเป็นเนื้อเรื่องที่เราอ่านได้ใน fact ของตัวละครอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้มันจะแบบ มากระจายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือแบบ มีอารมณ์เล่นมากขึ้นในการเล่นเฉยๆนะ คือแบบมีอารมณ์ร่วมในการบุกเฉยๆ จริงๆ โอเค แล้วมาดูบทพูดกันนะครับ ก็จะใส่มาให้เต็มที่เลย Annie แสดงพลังของเจ้าออกมา จัดให้ตามที่ขอ โอ้โห ภาษาไทยมันแปลได้สะใจดีนะเนี่ย <laughs> โอ้ จริง คือภาษาไทยนี่ใช้ได้เลยนะที่แปลมาเนี่ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ผมชอบจริง
Crumbling under what it doesn't understand, silly!
ก็แน่นอนนะผม ก็ต้องลง Annie ลงไปนะเพราะว่าเราจะได้ ramp mana ด้วยนะครับ
Come on, Tibbers. It's playtime!
แล้วก็ผ่านไปครับผมในตอนนี้คือเราไม่ได้ตีคนแรกไง แต่เห็นว่าเนี่ยผ่านมา2ด่านแล้วนะผม บอทไม่มี mana เห็นปะ บอทไม่ได้มี mana นะผมชนะเราก็จะลง ไปเลยบอทมีแค่เนี่ยตอนนี้มีแค่1
I have my orders.
mana ซึ่งถ้าเขาลงก็คือได้แค่ Blade Edge อ้าว stun ช็อกเลยอย่างนี้ คือเราใช้ Dead Hand ไม่ได้ด้วย เพราะเป็น unit ของเราเองนะครับผมแบบเศร้าอ่ะ จริง โอ้โห จบแล้ว combo ที่กะจะไว้ ปิดเกมในตานี้นะครับ ต้องลง The Serpent ลงไปนะแบบ
Stomper playing catch with Zoe.
แต่ตาหน้าคือ mana เรา
I'm a serious artist now.
กระจายนะ มีแล้ว mana อีก 2ตัวนะ
I paint sparkle flecks.
ก็จะตีเข้าไปครับผม ไม่สามารถปิดเกมได้ในตานี้ได้นะครับ
Like Bernie.
คือถ้าเกิดว่าเขาไม่มี Blade Edge นะ ตานี้นี่คือ สบาย โอ้โห เบาๆครับ ตบเข้าไป1ที แล้วก็ผ่านไปนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เรา mana เรากระจุยกระจายแล้ว รอบที่3 แต่ mana เรามีอยู่6 คือแบบ mana คนละชั้นมาก 2 กับ6นี่แบบ stun แล้วจะยังไงครับ เรามันก็ได้แค่นี้นะ เราด้วยนะครับ ก็ Super Star Charge ครับผม เอา The Charger มานะครับ แล้วก็ลงไป1ทีเบาๆครับผม โอ้โห บอทก็จะไม่ทำอะไรนะ แล้วก็ผ่านไป แล้วก็ นี่คือชนะแล้ว ก็จะเห็นได้ว่ามันง่ายจริงๆนะสำหรับด่านในเรื่องของ Annie นะครับ คือแบบเอามาเล่นขำๆกันได้นะ หรือเอามาแบบเล่นลอง deck นะ เป็นอะไรที่แบบโอเคเลย ผมชอบจริงๆ จบแล้วนะครับผม เหมือนรังแกบอทนะ แบบผมชอบจริงไอ้แบบ ทำลายบอทที่ไม่มีทางสู้กับเราเนี่ย คือแบบเป็นอะไรที่ รู้สึกผิดแต่ก็โอเคผมชอบ <laughs> ทำลายผู้ที่ไม่มีทางสู้ แหม่เยี่ยมเฮ้ย ใกล้แล้ว โอเคครับ ต่อกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ในจังหวะนี้เราก็จะไปเจอตัวสุดท้ายของเราแล้ว เปลวไฟนะครับผม เห็นป่ะ รอเราอยู่แล้วนะคนนี้นะ ก็ขอ โอ้โห ลดค่าไล่1 เอาเลย จริงๆ คนนี้ดีนะ ถ้าเกิดว่าในด่านหลังๆนะครับ แต่อันนี้คือเราต้องการนี้เพราะเราเสกทุก turn นะครับ ก็ไปที่สมบัติเวทนะครับ ไม่เลือกอะไรแล้วกัน คือแบบ เฉยๆสำหรับคนที่เพิ่งแบบว่ามาเริ่มต้นใน POC อะต้องบอกว่าเรายังไม่ได้การซื้อพลังในช่วงแรกนะ ฉะนั้นก็ให้เก็บเลเวลไปก่อนนะครับผมอ่ะ Reunite ถือว่าโอเคครับผมในเราได้มีการบุกและ healer ครับ ขอตัดการ์ดที่ผมไม่อยากได้ออกไปก่อนนะครับผม ลาก่อนนะครับเหนียวดอยคือหยิบมาแล้วก็ออกไปนะครับ และเราจะไปเจอกับ ไอ้ระเบิดเพลิงผมจำไทบรูคอะไรเนี่ยแหละครับ ในเรื่องของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยทิมเบอร์แบบนี้ในตัวใหญ่กว่าเดิมอีกนะ ก็คือไอตัวหมีเนี่ย หวังว่าฉันหวังว่านายชอบเปลวเพลิงพวกนี้นะ ฉันทำให้มันลุกโชติช่วงสุดอย่างที่นายชอบเลย หมดเวลาแล้วเหรอ Annie มาแสดงให้พวกโง่นี่เห็นถึงพลังแท้จริงของเรากันเถอะ มาเผาเจ้าพวกเหม็นเน่านี้ให้มอดไหม้ปลดปล่อยข้า Annie ปลดปล่อยข้าไปกับเปลวเพลิง คือ ก็ไฟมันโดนขังอยู่ในหมีอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมที่เป็น ulti ของ Annie นะ ตามเนื้อเรื่องนะครับผมก็ไอ้นี่ก็พยายามจะออกมาให้ได้นะครับ ในเนื้อเรื่องของ POC นะครับ ก็จะตกลงไปนะครับผม ก็จะมาดูว่า Annie จะทำยังไงต่อนะ ซึ่งเราหยุดเปลวไฟได้แน่นอนนะเพราะเราเก่งกว่า มาเร็วทิมเบอร์ มาสร้างเปลวไฟให้ใหญ่เบ้อเร่อขึ้น แล้วเทนนี่มันจะไปหยุดมัน มันต้องหยุดมันไม่ใช่ไปฆ่ามัน <laughs> Annie ทำไม Annie หนูทำอย่างนี้นะลูก
Come out, come out, wherever you are.
Explosives primed.
Legion Saboteur นะครับผม โอ้โห มาแล้วตัวอย่างนี้ เรา แข็งแกร่งกว่า
No one's the wiser.
ไม่ต้องซีอะไรครับ เราจะเปิดด้วยการ stun นะครับผม คือ จะเห็นว่าที่ผมเล่นครั้งแรกมัน B เพราะว่าผมเล่นตอนที่เป็น 1 ดาวมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันทำให้ damage เราไม่พอนะครับ คือ เราจะได้ด่านระดับเนี้ยเกิน A เมื่อเราเลือดเกิน 30 A หรือ S นะครับผม ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรายังแบบเพิ่งเริ่มต้นเนี่ย เราไม่มีทางได้ A แน่นอน <laughs> สำหรับด่านนี้นะสำหรับในโหมด Path of Champions นะครับผม เพราะมันแบบ
Like
มันล็อกไว้แล้วนะครับ
burning.
แล้วก็อย่างที่เคยบอกนะครับผม ถ้าบอทพลังตัวไหนที่พลังโจมตี เป็น 0เนี่ย
If they don't break, they'll burn.
ตัวนั้นเนี่ยจะไม่ประกาศโจมตีเข้ามานะครับผม แต่ว่าตัวนี้คือมันตายแล้ว
Make the Empire proud.
นะครับ Legion Saboteur นะครับผม ก็ไป stun ไปครับ แล้วเราเตรียมจะปิดฉากนะเราจะฆ่าคนนี้นะครับ Imperial Demolishing นะครับผม ด้วยการใช้ Spellslinger นะครับ ในการฆ่าทิ้งไปนะครับผม
It's Mr.
ยิงใส่ตัวที่โดน stun นะครับผมในตอนนี้
Kaitero!
โอ้โห
Kai.
It's Kythera, Annie.
เรียบร้อย
Hey, Tibbers.
จบแล้วนะผมสำหรับในเรื่องของ Annie นะครับ ก็ลง House Spider ไปอีกนิดนึงนะ คือ House Spider มีหน้าที่หลายอย่างมากนะครับ ใน deck นี้คือทั้งเอาไว้บล็อกเอาไว้บุกนะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่ผมเอาไว้บล็อกมากกว่าในช่วงต้นเกมนะสำหรับ Annie นะครับ แต่หลังๆคือไม่ได้ใช้แค่นั้นเลยนะ แล้วก็ได้เวลาปิดฉากครับผม
Smells like
พลังขนาดนี้และ Annie ไม่ได้ level up นะครับผมขาดอีกแค่
burning.
level up ในที่สุด <laughs> นึกว่าจะไม่ level up โชว์ซะแล้วนะ
Then the fire, then the timbers!
Behind ya.
นึกว่าจะไม่ level up ซะแล้ว เกือบจะเสียใจมากๆ ก็จบแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของ Annie นะครับผมในด่านนี้นะก็ด่านนี้จะได้ EXP ทั้งหมด 100 นะครับผมในการเล่นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่ามันก็มีอยู่แค่นี้นะคือมันเป็นด่านแค่ 0.5 ดาวนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นตอนที่เลเวลเรา0เลยเนี่ย เราก็จะได้กลายเป็นเลเวล1นะครับผม เอ้ยเลเวล1เราก็จะจบด่านเนี่ยเป็นเลเวล2อีกครึ่งหนึ่งนะพอได้ EXP มา 100 พอดีนะครับผมก็ที่บอกมันเหมาะสำหรับเพิ่งเริ่มต้นในการเล่นนะครับผม โอเค ก็ด่านนี้ก็จะจบแค่ได้ EXP นะครับผมแล้วก็เป็นการเปิดทางไปสู่ด่านระดับ 2 ดาวของเรื่อง Annie ซึ่งจะปลดในด่านของซึ่งจะปลดหลังที่เรา Annie ระดับ 2 ดาวขึ้นไปถึงจะปลดด่านนั้นนะครับผมก็โอเค จบแล้วนะครับผมสำหรับด่านนี้นะ ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับจะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันต่อนะครับ ในคลิปหน้านะครับ ในเรื่องของ Annie ในด่าน 2 ดาวนะครับผม โอเค วันนี้PainSeinสวัสดีครับ